สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียน เกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับอากาศเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่ข้างนอกกัน อากาศน่าจะเหมาะกับหัวข้ออากาศ ซึ่งวันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับศัพท์คำศัพท์หรือประโยคนะคะ ที่เราใช้ในการ นิยามคำว่า อากาศก็คืออากาศก็คือ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า das Wetter das Wetter แปลว่าอากาศใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่า อากาศวันนี้เป็นยังไง ภาษาเยอรมันก็จะพูดว่า wie ist das Wetter wie ist das Wetter นะคะ หรือวันนี้อากาศเป็นยังไง เจาะจงว่าเป็นวันนี้ใช่ไหมคะ Wie ist das Wetter heute Wie ist das Wetter heute ใช่ไหมคะ อากาศวันนี้เป็นยังไง วันนี้อากาศ es ist es ist angenehm วันนี้อากาศ angenehm วันนี้อากาศดีนะคะ uh, es ist windig แล้วก็มีลมนิดหน่อย windig ก็คือลมใช่ไหม es ist es ist uh, warm ก็คือมันก็อุ่นๆนิดหน่อยเพราะว่าแดดออกใช่ไหมคะ und uh, die Sonne scheint ก็คือแดดออกใช่ไหมคะ แล้วก็ อากาศเป็นไง แล้ววันนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ถ้ามันหนาวล่ะ Es ist kalt เราก็จะรู้ว่ามันหนาวขนาดไหน Es ist kalt ก็คือมันหนาว คำว่าหนาวเนี่ย และก็มีคำคำเหมือนคำเหมือนก็คือ synonym นะคะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า das Synonym ก็คือคำเหมือน Es ist kalt มันหนาว Es ist saukalt Sau das Sau ก็แปลว่าหมู แต่มันไม่มีเกี่ยวอะไรกับหมูนะคะ เป็นคำเปรียบเทียบก็คือ Es ist saukalt ก็คือมันหนาว มันหนาวมากกว่าปกตินะ หรือ Es ist bitter kalt bitter kalt bitter ก็คือขม ก็คือ มันหนาวอ่ะ มันหนาวกว่าปกติ มันก็เหมือนกับ saukalt แต่ว่าเขาใช้คำอื่นใช่ไหมคะ ก็เป็น es ist bitter kalt ก็คือมันหนาว หรือ uh, es ist eisig Eis เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมคะ das Eis ก็คือว่าน้ำแข็ง es ist eisig ก็คือเป็น adjective เป็นคำคุณศัพท์บรรยายว่า eisig ก็คือมันแข็งมันเย็นนะคะ เหมือนกับ เหมือนน้ำแข็งเลย es ist eisig หรือ es ist มันมีอะไรมั่ง มันมี saukalt อ่า แล้วก็มีคำหนึ่ง es ist nasskalt nasskalt ก็คือ nass ก็แปลว่าเปียกใช่ไหมคะ nasskalt ก็คือมันหนาวแบบเปียกๆนะคะ มันก็มีเดี๋ยวเล็ก wiederholen ก็คือทวนอีกรอบนึงว่าหนาวนี่หนาวแบบไหน ถ้าเป็น es ist kalt ก็คือหนาวธรรมดาใช่ไหมคะ es ist saukalt ก็คือหนาวขึ้นมาหน่อยแหละเออ saukalt หรือเราจะพูดว่าเอ่อ es ist bitter kalt bitter kalt ก็คือหนาวเหมือน saukalt แต่ว่าคนละคำหรือ es ist nasskalt หนาวแบบเย็นๆ แบบเปียกๆ es ist eiskalt es ist eiskalt ก็คือหนาวเหมือนน้ำแข็งเลยใช่ไหมคะ หรือว่า es ist eisig ก็ใช้ได้เป็นคำคุณศัพท์ที่บ่งบอกว่ามันหนาวขนาดไหนนะคะ ถ้าเราคุยกับเพื่อนที่เป็นคนเยอรมันถ้าเขาบอกว่าโอ้ย es ist heute es ist saukalt เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คือมันหนาวมันหนาวกว่าปกติ เขาก็จะเปรียบเทียบ ถ้าเราได้ยินคำว่า saukalt อ่า nasskalt อ่า bitter kalt หรือว่าอ่า eiskalt ก็ไม่ต้องตกใจก็คือความหมายก็เหมือนกันนะคะ เอาละวันนี้คลิปง่ายๆสั้นๆ เกี่ยวกับคำนิยามของคำว่าหนาวนะคะ ว่าหนาวแบบไหน ไม่ใช่ว่าถ้าเรารู้แต่ว่าคำว่าหนาวแล้วก็ได้คำก็เข้าใจแค่แค่คำว่า kalt แต่ถ้ามันมีตัวอื่นที่มันมาเป็นการ เจาะจงลงไปว่ามันหนาวขนาดไหน มันก็ได้เรียนรู้ศัพท์เพิ่มนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ happy ในการเรียนก็คือในการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือเรียนวันละนิดวันละหน่อย วันละไม่กี่ประโยค เดี๋ยวมันก็รวมกันเป็นประโยคเยอะๆ แล้วก็ทำให้เราเก่งขึ้นตามตามเวลานะคะ เก่งขึ้นตามตามอายุตามวันที่เราฝึกฝนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้มีความสุขในการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ แล้วก็ เจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิม Tschüss macht's es gut Kalt.